อยากได้ไหมถ้าอยากได้ตอบคำถามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไดโนเสาร์ก่อน นี่ฟันเรา เรายังเป็นเด็กเล็กเราจะเป็นฟันน้ำนมนะคะ มีฟันบนแล้วก็ฟันล่าง ฟันมีหน้าที่เอาไว้ กินอาหาร เอาไว้ ใช่เปล่า ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะกินไหม ไม่ซื้อกินนะคะ เพราะมันทำให้ฟันผุนะคะทำงานวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้ อึง่ายนะ อันนี้อะไรเอ่ย กล้วยเก่งมากไปรับรางวัลค่ะกล้วยลุกเลยลูก ร่างกายแข็งแรงฟันแข็งแรงนะคะอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรจ๊ะ ข้าวโพดเก่งมากปรบมือข้าวโพด ใครรู้ใครรู้ ที่มีรสชาติเปรี้ยวๆ ส้ม อ่าต่อไปมีอีกอันนี้อะไรเอ่ย เก่งมากไอศครีมเนี่ยเราจะต้องรีบแปรงฟัน เพราะว่ามันมีน้ำตาลทำให้ฟันผุใช่ไหมคะ เก่งมากแปรงฟันสุดยอด จะไม่หนีเลยเนี่ย ฮะ อ่ะมามาอันนี้ก่อนลุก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 นี้กันนี้ อ่า เอาไว้ไปกอดนะคะคนเก่งอ่ะ แปรงใส่ปากเลยลูกเอาแปรงใส่ปากเลยถูฟันเยอะๆเอาขี้ฟันออก อ่ะแปรงแบบเมื่อกี้ข้างบน ข้างบนถูเลยเราถูพร้อมกันนะคะถูพร้อมกับพี่ไดโนเสาร์เลยถู อ่าถูค่ะถู ถูเยอะเยอะ ถูเยอะเยอะชมไม่ได้เลยลูก ถูเยอะๆคนไหนอีกนะคนไหนแปรงเก่งนะ นี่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 ขอแบทแมนหนูหน่อยค่ะอ่าแปรงฟันหน้าฟันหน้าแล้วฟันหน้าแล้วเก่งมากอ่ะ ลุกๆมาแปรงให้เพื่อนดูคนเก่งป่ะหันไปแปรงฟันหน้า อ่ะแปรงเลยหันให้เพื่อนดูเก่งมากแม่แม่ อ่ะแปรงถูเยอะๆถูเยอะๆเยี่ยมเยี่ยมหันไปนู้นให้เพื่อนดูค่ะ หนูยังได้จุกข้างใน ข้างในข้างในข้างในเก่งมากอ่ะข้างนี้บ้าง ข้างนี้บ้างค่ะลูกเก่งมากค่ะลูก เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นอนที่เตียงแล้วก็กดฟันกัน